ค้า เอ เอส ที วี เพื่อไม่ให้ เอ เอส ที วี จอดับ
ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น นุกจึงมั่นใจอเมาค่ะ ศูนย์สอง หกสามสาม ห้าสามห้าสาม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใบมะรุมชนิดแคปซูล ตราสุกมามะรุม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับพบกับรายการปากกล้าขาไม่สั่นเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์ วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะ คุณประพันธ์เอา เทปบันทึกเหตุการณ์หรือประวัติความเป็นมาของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมาเปิด โดยเจตนา ที่จะให้ สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรไม่ใช่นะครับ เหตุผลเหตุผลที่ผม นำเอา เทปบันทึกเหตุการณ์หรือ คลิปภาพเหตุการณ์ที่ ได้มีผู้บันทึกเอาไว้ใน YouTube มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังก็เพื่อว่าที่จะเป็นการ มาช่วยกันคิดมาช่วยกันรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ในมุมของพวกเรา และอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ของประเทศของเราภายใต้การนำของคณะราษฎรที่ว่านี้นะครับ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนเสื้อแดง และก็ แม้กันหรือว่าจะเป็นพวกพรรคเพื่อไทย พยายามที่จะ นำเอาเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยมาเหมารวมตีขลุม ว่าเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแบบเดียวหรือเหมือนกันกับการต่อสู้และการเคลื่อนไหวของพวกเขาในเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า พฤษภาก็ดีหรือเหตุการณ์ สิบ เมษาที่มีการบุกพังการประชุมอาเซียนหรือการเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็ ทึกทักเอาเองว่าจะมีการจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ครบรอบ แปดสิบ ปีในวันพรุ่งนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทำให้สังคมเข้าใจประหนึ่งว่า การต่อสู้ของกลุ่มคนเสื้อแดงกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่นำโดยคณะราษฎรนี่มันเป็นพวกเดียวกันอย่างไร และทำไมคนเสื้อแดงจึงพยายามที่จะตีขลุมเอาเป็นผลงานหรือเป็นส่วนว่าพวกการเคลื่อนไหวของของตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ทึกทักเอาเองแบบไม่มีอย่างอาย ประหนึ่งว่าอุดมการณ์ของคณะราษฎรกับอุดมการณ์ของพวกคนเสื้อแดงภายใต้การนำของทักษิณและพวกแกนนำ ที่สู้แล้วรวยทั้งหลายเนี่ยเป็นอุดมการณ์อันเดียวกัน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคณะ ราษฎรและก็บรรดาญาติพี่น้องหรือทายาททั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นนะทนดูไอ้คนพวกนี้นำเอาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์มาทึกทักเหมารวมเป็นเหตุการณ์เดียวกันเหมือนกันหรือเป็นพวกเดียวกันกับการเผาบ้านเผาเมืองของตัวเองนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นผมจึงนำเทปบันทึกหรือพยายามที่จะย้อนเรื่องมาพูดคุยเล่าประวัติศาสตร์ ในช่วงของเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า แท้จริงแล้วการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรกับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงนั้นมันคนละมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่ามันเป็นคนละเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนว่ามันเป็นคนละเรื่องนะครับ ถ้าจะดูจากประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าคณะราษฎรก็คือกลุ่มบุคคลที่ดำเนินการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือประเทศสยามประเทศในยุคเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยยึดอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือ ขอให้มีการ เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไปเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะครับ นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น ปัญหาก็คือว่าการเกิดขึ้นการรวมตัวของคณะราษฎรกับการเกิดขึ้นของกลุ่มคนเสื้อแดงการรวมตัวของทักษิณและพวกทักษิณนั้น มันมีที่มาที่ไปและอุดมการณ์เหมือนกันตรงไหนครับ ถ้าดูให้ดีก็จะเห็นว่า มันมีความไม่เหมือนกันเลยนะครับ คณะราษฎรนั้น เป็นกลุ่มบุคคลที่ รวมตัวกันจากบุคคลที่ผ่านการศึกษานะครับในต่างประเทศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นนักเรียนและ นักการทหารนักเรียนทหารที่ศึกษาและทำงานอยู่ในทวีปยุโรป ซึ่งได้ มีการรวมตัวกันด้วยเห็นว่า สถานการณ์บ้านเมืองในยุคสมัยนั้นและสภาวะแวดล้อมของประเทศเพื่อนบ้านในระหว่างนั้นไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงในประเทศจีนก็ดีการลุกลานของบรรดาประเทศมหาอำนาจจักรวรรดินิยมซึ่งก็เข้ามาลุกรานในประเทศไทย ซึ่งก็ได้แก่จักรวรรดินิยมอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาคุกคามประเทศนั้น การเปลี่ยนแปลงการปกครองการจัดรูปแบบการบริหารประเทศในหลายๆประเทศก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรับมือกับการลุกลานของบรรดาประเทศจักรวรรดินิยม แท้จริงแล้วก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ยุคสมัยของรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกประเทศสยามก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองปฏิรูปการปกครองมาโดยลำดับนะครับเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย เปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ของโลกปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงและรับมือกับการ ลุกลานของบรรดาประเทศมหาอำนาจยุโรปตะวันตกที่กำลังคุกคามเข้ามาในภูมิภาคเอเชีย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะทำให้ไม่ทันใจของบรรดาปัญญาชนจำนวนหนึ่งหรือคณะบุคคล ที่ไปศึกษาเล่าเรียนในต่างประเทศไม่ว่าเป็นนักเรียนในสายพลเรือนหรือในสายการทหารในแถบทวีปยุโรป พวกคนเหล่านี้ก็เห็นว่าน่าจะคิดอ่านให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยรวดเร็วให้ทันใจ นะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์จึงได้รวมตัวกันเป็นคณะบุคคลซึ่งเราเรียกว่าคณะราษฎร พวกเขามีการประชุมกันครั้งแรกซึ่งคณะราษฎรประกอบไปด้วยใครบ้างถ้าท่านดูจากเทปบันทึกดังกล่าวก็คงจะพอทราบตัวบุคคลสำคัญแล้วนะครับไว้ว่า พระท่าน ปรีดีพนมยงค์นะครับพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนาและ จอมพลปและคนอื่นๆอีกมากมายนะครับมีการประชุมกันครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับณหอพักเขาเรียกว่ารูดู ซัมมลาชในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส พวกเขาได้ตกลงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะครับ หลักการของการเปลี่ยนแปลงในขณะนั้นต้องดูว่าแล้วอุดมการณ์ของคณะราษฎรนั้นมีหลักอะไรนะครับในการประชุมครั้งนั้นคณะราษฎรก็มีปณิธานแน่วแน่ในการที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้สยามประเทศบรรลุเป้าหมายหกประการซึ่งต่อมาภายหลังจากได้ยึดอำนาจแล้วก็ได้ประกาศเป้าหมายหกประการนี้ไว้ในแถลงการของคณะราษฎรฉบับที่หนึ่ง ซึ่งต่อมาก็เรียกว่าเป็นหลักหกประการของคณะราษฎร ซึ่งก็คือหนึ่ง พวกเขาจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในบ้านเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง สองจะรักษาความปลอดภัยในประเทศให้การประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มาก สามจะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์สุขของราษฎรในทางเศรษฐกิจ ไทยนะครับรัฐบาลจะพยายามหางานให้ราษฎรทำโดยเต็มความสามารถจะร่างโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สี่จะต้องให้ราษฎรได้มีสิทธิเสมอภาคกัน ห้าจะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสระเมื่อมีเสรีภาพเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการดังกล่าวข้างต้น และหลักประการที่หกก็คือจะต้องให้มีการศึกษาอย่างทั่วถึงและเต็มที่แก่ราษฎร นี่ก็คือหลักหกประการนะของคณะผู้ก่อการ จะเห็นได้ว่าอุดมการณ์ทั้งหลายที่เกิดของคณะบุคคลเหล่านี้ มุ่งไปที่การสร้างความเป็นประชาธิปไตยมุ่งไปที่การสร้างสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของคนในชาติมุ่งในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีงานทำ และให้ประชาชนมีความรู้มีการศึกษาเพื่อก้าวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและของยุคสมัยที่กำลังคืบคลานมา เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบของคณะบุคคลดังกล่าวแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า คณะบุคคลเหล่านี้ก็มีเจตนาที่ดีที่จะนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ต้องการที่จะสร้าง การปกครองที่ดี นั่นก็คือการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ก็ยังถือแนวทางในการยึดถือรัฐธรรมนูญกฎหมายเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมือง นะครับเป็นอุดมการณ์เป็นหลักการในการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งนั้น ขณะเดียวกันเหตุที่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สามารถดำเนินมาและเป็นไปโดยราบรื่นนั่นก็ต้องถือว่าเป็นเพราะ พระบารมีของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ในยุคสมัยนั้นเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าก็มีคำดำริที่จะปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศและระบบบริหารราชการบ้านเมืองมาโดยลำดับมาถึงรัชกาลที่หกก็ได้มีการสืบทอด พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการปกครองมีการทดลองที่จะดำเนินการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและเตรียมความพร้อมให้กับราษฎรเพื่อจะเข้าสู่การปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในยุคสมัยนั้นเช่นกัน กระทั่งมาถึงยุคสมัยรัชกาลที่เจ็ด ก็มีดำริเช่นเดียวกันที่จะเตรียมพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ราษฎร ด้วยความสอดคล้องต้องกันของทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์และคณะราษฎรที่ก็มีแนวคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปบ้านเมืองอยู่แล้ว เหตุการณ์จึงไม่เป็นไปโดยจึงเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศในยุคสมัยนั้นจึงเป็นไปโดยสันติและไม่มีการต่อสู้อย่างนองเลือดเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนอย่างเช่นประเทศอื่นๆ อย่างไรก็ตามจะเห็นได้ว่า บุคคลที่มารวมกันเพื่อ เปลี่ยนแปลงการปกครองของบ้านเมืองในยุคสมัยนั้น เป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์ที่ยึดมั่นอยู่กับประเทศชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด สถาบันพระมหากษัตริย์ยังดำรงอยู่เป็นประมุขของระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและรัฐธรรมนูญทุกฉบับตั้งแต่ฉบับแรกมาจนกระทั่งถึงฉบับปัจจุบัน ก็ยังคงคงโครงสร้างการปกครองบ้านเมืองมาเช่นนี้โดยลำดับนะครับ ปัญหาก็คือว่าแล้วกลุ่มคน เสื้อแดงก็ดีทักษิณก็ดีคนพวกนี้มีอุดมการณ์อะไรนะครับและมันเหมือนและสอดคล้องกับความ ต้องการของคณะราษฎรหรือไม่ และสามก็คือคนพวกนี้เป็นญาติโกโหติกาอะไรกับคณะราษฎรจึงแอบอ้างหรือทึกทักเอาว่าพวกตนจะมาจัดงานลำลึกและก็ลำลึกวีรชน ประชาธิปไตยและก็ทึกทักเหมารวมเอาว่าการต่อสู้ของพวกตัวเองที่มีการเผาบ้านเผาเมืองและบาดเจ็บบาดเจ็บล้มตายเหล่านั้นเป็นวีรชนในระบบ ของการเปลี่ยนแปลงและการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยประเด็นนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญเนื่องจากคนพวกนี้กำลังจะบิดเบือนประวัติศาสตร์และกำลังจะทึกทักเอาเองหรือกำลังจะยกระดับการต่อสู้ของตัวเองจากการเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นอาชญากรเป็นพวกที่ก่อการจลาจลกระทำการเยี่ยงลัทธิอนาธิปไตยแต่พยายามที่จะยกฐานะตัวเองไปเทียบเคียงกับคณะราษฎรที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยและคณะราษฎรทุกคนทำแล้ว ทำเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเพื่อส่วนรวมโดยแท้ไม่มีใครทุจริตคดโกงหรือทำไปสู้ไปแล้วรวยเหมือนอย่างแกนนำนปชเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหลายทั้งปวงนี้สิ่งที่คนเหล่านี้นำและหยิบยกเข้ามามาพูดและกำลังจะจัดงานในวันพรุ่งนี้ผมอยากจะนำมาเป็นประเด็นพูดคุยกับท่านผู้ชมในช่วงต่อไปเพื่อจะชี้ให้เห็นว่า ในความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเหล่านี้กับความเป็นจริงของประวัติศาสตร์นั้นมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่หรือเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์และทึกทักตีกินแอบอ้างอย่างไร้ยางอายเดี๋ยวพักสักครู่เรามาคุยกันต่อในประเด็นดังกล่าวครับ